สำหรับคลิปนี้โอปอมาแนะนำแหล่งขุมทรัพย์ ถ้าใครอยากรวยติดตามชมคลิปนี้ให้จบค่ะ สำหรับวันหยุดยาวนะคะ ช่วงปลายปีถึงช่วงปีใหม่หลายๆครอบครัวอาจจะเตรียมตัวนะคะ ไปพักผ่อนวันหยุดยาวที่ต่างจังหวัด หรือหลายๆครอบครัวก็อาจจะเลือกที่จะพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ปีนี้พิเศษมากๆเลย โอปอขอแนะนำนะคะ แหล่งล่าขุมทรัพย์นะคะ อาจจะเปลี่ยนแผนของคุณนะคะ ไปล่าขุมทรัพย์กัน นั่นก็คือการร่อนทองนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีสายแร่ทองคำนะคะทอดยาวจากอำเภอแม่สายบนสุดนะคะ ลงมาจนถึงชายแดนมาเลเซียเลยทีเดียว ซึ่งสายแร่ทองคำเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือประเภทแรกผนึกอยู่กับหินและก็แร่ธาตุต่างๆ เช่นว่าหินแกรนิตนะคะ แล้วก็ดีบุก หรือว่าพวกแร่ควอตซ์นะคะ บางบางบางส่วนนะคะ อย่างเช่นที่กาญจนบุรีเป็นต้น แล้วก็จะมีบางส่วนนะคะที่เป็นแร่ทองล้วนๆ นั่นก็คือทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าทองนพเก้า ซึ่งมีอยู่ที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และอำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาสค่ะ สำหรับรายละเอียดการเดินทางก็ง่ายๆค่ะ เพราะว่าประจวบคีรีขันธ์เนี่ยไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ เราก็อาจจะไปจองที่พักนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น แล้วก็ขับรถไปที่บางสะพาน แนะนำว่าควรจะเตรียมหมวกนะคะ แล้วก็พวก ของที่กันแดดนะคะ อย่างเช่นว่าทาครีมกันแดดไปด้วย หมวกปีกกว้าง เสื้อแขนยาว อะไรประมาณนั้นนะคะ เตรียมไปด้วย มาถึงแหล่งขุมทรัพย์แหล่งที่สองกันบ้างนะคะ นั่นก็คืออำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาสนั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะเป็นเหมืองทองเก่า ซึ่งทำให้มีแร่ทองนะคะหลงเหลืออยู่ ซึ่งเป็นทองนพเก้า เช่นเดียวกับที่บางสะพานนั่นเอง ซึ่งเราสามารถไปร่อนทองได้เลยนะคะ ส่วนที่อยู่ติดต่อนะคะ ในการเดินทางไปโอปอลงไว้ในคอมเมนต์เช่นกัน ซึ่งการร่อนทองเนี่ยร่อนมากได้มาก ร่อนน้อยได้น้อย แต่อย่าลืมว่าทองที่ได้มาเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะคะ แล้วก็สามารถขายได้ทันที ยังไงอย่าลืมไปร่อนทองกันนะคะ ถ้ารวยก็อย่าลืมโอปอด้วย สำหรับคลิปนี้โอปอขอลาไปก่อน ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ